เริ่มเลย ทั้งหมด9เรือใช่ไหมอยากให้พูดว่าแต่ละเรือมีเรืออะไรยังไงบ้างตีมอะไรบ้าง
ตีมอะไรยังไง
ความพิเศษของเรา
อ่ะคู่นี้ก่อนอ่ะคู่นี้ก่อน
ของเราก็เป็นมีชื่อเรือครับเป็นเรือ Saturn World ครับผมเป็นกิมมิคเล็กน้อยที่ GMMTV เขาได้สร้างขึ้นมาเป็นลูกโลกที่ผสมกับดาวเสาร์ซึ่งรวมกับ Earth คือลูกโลก
ผมเป็นดาวเสาร์
ใช่ครับผมก็เลยเป็นเอามายกบนมาบนเวที Arena ครับ
มันมีความพิเศษยังไง
ก็ บอกได้เหรอครับ
spoil
spoil โอเค
บอกเลยว่าเล่นใหญ่ เลยละกันนะครับผม
ครับ
ขึ้นสลิง
ไม่บอก
ว้าว
บอกไปได้ไง
ผมไม่บอกรอให้ทุกคนดูนะครับผมสามารถซื้อ live streaming ได้อยู่นะ4 โมงเย็นวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะจิมมี่สี่
ครับเรือของเราสองคนก็ชื่อว่าน้องโอเชียนนะครับก็เป็นเรือที่น่ารักน่ารักครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายครับ
พิเศษ
มีมันมีไม่เดี๋ยวบอกพิเศษเดี๋ยวก็จะโดนถามเดี๋ยวก็จะโดนถามว่าอะไรพิเศษ
อ้าวแล้วไม่ดีเหรอ
ไม่แต่อยากจะบอกว่าชื่อเรือ
ไม่คุณเนี่ยไม่รู้แล้วคนนี้เขามีขึ้นชื่อ
อ๋อเหรอ
เอางี้ต้องถามซีดีกว่าเรือเราพิเศษยังไง
เรือเราพิเศษยังไง
ถามทุกคน
อย่างที่จิมกล่าวไปครั้งที่แล้วก็คือ อะไรที่ยังไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในงาน
แต่ถ้าวันนี้นั่งดูแล้วไม่เห็นหมดแล้วนี้
จึงแน่นอนวันนี้จึงแน่นอนบอกเลย
อะไรที่ไม่เคยเห็นแล้วจะได้เห็นแต่ว่าถ้าวันนี้ได้เห็นแล้วแล้วมาบอกว่าเคยได้เห็นแล้วอ่ะ มา blame GMMTV ได้เลย
นี่แหละ เฮียออกตัวแรงมาก
ออกตัวแรง
โค้ด
บอกว่าจึงแน่นอน
จึงแน่นอน เรือเรามีอะไรพิเศษไหมเพื่อน
เรือเราเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ
นั่นไงเลยไม่
แต่ว่าอาจจะหล่อสู้พี่ๆเขาไม่ได้ แต่ว่าเรามีแบบว่าความสดใหม่และความสามารถของพวกเราจะไปนำเสนอต่อทุกคนให้
อะไรวะเป็นผลไม้เหรอ
ไปเขาเรียกว่า represent แล้วกันเรือของพวกเราก็คือแบบว่าเต้นร้อง
เรือเราชื่ออะไรก่อนเรือเราชื่อ
เรือเราชื่อว่าอะไรนะครับเจม
ลูกคุณหนู
ลูกคุณหนูนะครับใช่เป็นสัญลักษณ์ของแฟนคลับเราเองใช่ไหม
เรือลูกคุณหนูติดอาวุธอะไรไว้บ้าง
อะไรครับ
ติดอาวุธอะไรไว้บ้าง
นี่ไงยังลบไง ยังลบสื่อรัก
โปรโมทที่นี่เดี๋ยวจะออนแล้วเดี๋ยวจะออนแล้วเดี๋ยวจะออนแล้ว
ครับก็มีนี่แหละความสามารถของเราครับจะอยากไปโชว์ให้ทุกคนได้ดู
ใช่เลยใช่
ไปเลยไปเลย
ปอนภูวินมา
เรายังไงครับเรื่องของเราสองคนนะครับชื่อว่าน้องเพิ่มพูนนะครับผมก็เป็นตัวแทนแฟนคลับเหมือนกันซึ่งน้องของเราเนี่ยจะทำงานด้วยเสียงดนตรีเสียงเพลงด้วยความที่ว่าเราสองคนเนี่ยคนนี้เป็นสาย dance ส่วนผมเป็นคนแบบชอบเสียงดนตรีชอบฟังเพลงดังนั้นก็จะแบบขับเคลื่อนด้วยเสียงก็คือเสียงกรี๊ดของแฟนคลับนี่เอง
ไม่คิดไม่แล่น
ใช่
แล้วมันจะพิเศษหรือแตกต่างจากผู้อื่นยังไง
ไม่รู้
อ๋อต้องพิเศษและแตกต่างนะครับผมเพราะว่าคืออย่างคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในเรือทั้งนี่ไงแต่พอเรามาเป็นสาย entertain เล่นดนตรีให้คนอื่นฟัง
ครับผม
ลงเรือ
ลงเรือใช่
กระโดดน้ำไป
ลงเรือได้นะครับ
โอ้ยยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้น
โอเคแถวหลัง
สลับไหนแถวหลังลงมาหน่อยแถวหลังลงหน่อย
เราสลับกันไหมสลับขึ้นลงมาเออนิดนึง
รับ
ดูจะส่ง มานะมาแล้วจะใครก่อน
ฝั่งนู้นเลยครับ
ฝั่งนู้นก่อนโอเค
โบ๊มา
ฝั่งนู้น
ซ้อนเลย
ฝั่งวินนี่สตางค์ก่อนแล้วกัน
กับวินนี่สตางค์ยังไงครับวันนี้ความพิเศษของเรือของเราวันนี้
ยังไงเพื่อน
ครับผมคือต้องอย่างที่บอกครับเรื่องอ่าวมันว่าง
เข้ามา
ชื่อของเรือชื่อว่า
สำรวยครับผม
สำรวย
อินเตอร์ไหม
พี่ๆทุกคนอาจจะฟังแล้ว แต่ว่ามันมีที่มาจริงๆสำรวยมีที่มาคือเขาแทนผมว่าเป็นสล็อตแล้วสตางค์เนี่ยสตางค์ก็คือรวยไงบวกกันเป็นสำรวย
สล็อตบวกคนรวย
เป็นสำรวยงงปะล่ะมันควรจะงงใช่นั่นแหละครับ
ใครงอนคิดว่าชื่อเนี้ย
ช่วยๆกัน
ช่วยๆกันสองคน
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกของพวกผมครับ
เป็นน้องใหม่
ก็เรือของพวกผมก็เช่นกันมีความสดใหม่มาแจกทุกคนเหมือนกันอะไรที่ไม่เคยเห็นเพราะเขาต้องไม่เคยเห็นผมแน่ปีนี้ได้เห็น
อันนี้แน่นอน
อันนี้เป็นปีแรกใช่ผม
แต่เรือรวยไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ยังไงสิ
อะไรนะครับแจกไหมไม่
แจกความสุขแล้วกัน
แจกความสุข
แจกความสุขแล้วกันแจกความสุขแล้วกัน
ใช่ครับผมก็วินนี่เขาโหแรปคมมากเดี๋ยววันนี้รอดู
เอ้า หลุดแล้วเนี่ย
ไม่เขาแรปอยู่แล้ว
แรปอยู่แล้ว
แต่วินนี่ทำอย่างอื่นที่มากกว่าแรปก็ได้
ไม่ทำวันนี้ผมเปล่าครับวันนี้ผมไม่ทำ
โอเค ครับผมไปฟอร์ดบุ๊ค
ครับผมเรือของเราชื่อน้องโทมัสฟอกนั่นเองนะครับผมก็เป็นเรือที่มีความสดใสร่าเริงนะครับผมใช่
เป็นเรือที่น่ารักครับ
ใช่เป็นเรือน่ารัก
ตาม character ของน้อง
เหมือนหน้าตาน้องเลยฮะน่ารักน่ารักใช่
แยกเขี้ยวนิดนึง
เตรียมโชว์อะไรมาในทีมไหน
ไม่บอก
spoil ให้เราฟังนิดนึงไหมเนี่ย
ไม่บอกเลย
ไม่อยากบอก
ไม่บอกเลยรอไปดูกันเองอีก2 ชั่วโมงเอง
อ๋อเหรอ
สองเหรอ
หนึ่งหรือสอง
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
อะไรนะครับ
อีกแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียวรออีก30 นาทีครับ
แต่รับรองว่าของเรานี่รับรองว่าครบรสสนุกเอาเป็นว่าสนุกแน่นอนทุกคนต้องชอบแน่นอนครับผม
แดนกระจายเหรอครับ
อะไรนะครับ
แดนกระจาย
น่าจะเป็นคอนเทนต์กระจายเป็นไงผมว่าได้อยู่นะได้อยู่นะโอเค
เปิดเข้าตัง
เปิดเข้าตังครับมา
ข้างหน้าข้างหน้าก่อน
ครับ ครับผมก็เป็นเรือแมวครับยูสุโมมุครับเป็นเน้นลอยไม่เน้นแล่นนะครับ สายชิลครับสาย
ลอยอยู่กลางทะเลคนเดียวเลยนะ
ใช่เน้นลอยไม่เน้นแล่น ครับ
ลอยนี่คืออะไร
หมายถึงว่าลอยกลางทะเลลอยไปเรื่อยๆครับผมใช่ฮะก็เป็น ชิลๆเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ ครับผม
คนดูจะได้แบบฟังดนตรีเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือเวลาคนดูดูเนี่ยคนดูจะได้รับถึงความแบบสบายใจครับดูแล้วเพลินๆไปเรื่อยๆครับ
ในฐานะกัปตันเรือเราต้องพาคนดูไปเจออะไรบ้างเอาเรือของเรา
คือถ้าไปกับพวกผมเนี่ยก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าจริงๆแค่ขับรถบางทีก็ยังมีหลงทางบ้าง
ครับ
นับภาษาอะไรกับขับเรือ มันก็อาจจะมีหลงกันบ้างครับ
แต่มีหนึ่งอย่างที่ทุกคนต้องหลงคือ
หลงรักพวกเรา
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับผม
ของพวกผมนะครับเรือชื่อว่าเรือใจดีครับผมเป็นเรือน้องใจดีเมื่อกี้เขาบอกว่าขึ้นเรือนั้นจะลำบากใช่ไหมครับ ขึ้นเรือของเราเนี่ยจะมีความหรูหรา มีความเป็นเรือพระราชวัง
โอ้โห
รวยชายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับเจ้าของเรือติดแกรมครับ
โอ้โห
ใช่
ก็เรียกว่าความพิเศษของเรือนี้นะครับน้องใจดีเนี่ยคนอื่นจะใช้น้ำมัน แต่เราไม่ใช้น้ำมันเราใช้ solar power
เป็นเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีใหม่เลย
จากแสงแดดเท่านั้น แต่เราไม่ต้องการแสงแดดนะเพราะทุกคนเป็นแสงแดดของเรา อบอุ่นเรือนี้อบอุ่นแน่นอน
อ่ะสุดท้ายพี่เพิร์ธพูดถึงโชว์ในวันนี้หน่อย
พี่เพิร์ธตรงกลาง
เอาเพิ่มมาครับ
ไปช่วยตรงกลาง
ตรงกลาง
ใช่ครับใช่ครับมาครับมา
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
พูดนี้ก่อน
แทนขึ้นเรือ
วันนี้
พี่เพิร์ธต้องเป็นกัปตันเรือคนเดียวด้วยเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็จริงๆก็ชิมอนป่วยครับ ก็เลยไม่สามารถมาร่วมงานเรือเปาลาวครั้งนี้ได้ครับ ก็ ส่วนผมเนี่ยก็จะพยายามทำในส่วนที่เราตกลงกันมาเตรียมกันมาให้ดีที่สุดครับ
ต้องถามนี้มันแอบเหงาไหมครับเวลาแบบเพื่อนรู้เพื่อนป่วยอะไรเงี้ยแล้วแบบขึ้นโชว์คนเดียวอะไรเงี้ย
จริงก็แอบเหงานิดนึงครับ ใช่ ก็มีเหงาอยู่บ้าง
แต่ว่ามีเพื่อนๆพวกเรา
แต่มีเพื่อนๆมีน้องๆอยู่ก็ไม่เหงา
เราเป็นหมู่มวลครับเราเป็นหมู่มวลเราเป็นหมู่มวลครับ
อยากโชว์วันนี้เราตั้งใจว่าเป็นธีมอะไรวะตอนแรก
เอาชื่อเรือก่อนแล้วกันเรือชื่อ Salt Cute ครับ จริงๆอ่ะผมอะชอบกับชิมอนอ่ะชอบแบบพวกดนตรีใช่ไหมครับพวกกีตาร์พวกกลองอะไรเนี่ยก็เป็นตัวซอลครับเป็น Salt Cute แบบน่ารักกันเลยเนี่ยก็ใช้เป็น ประมาณนั้นอะ เลย
ความพิเศษของเรือลำนี้เป็นยังไงชิมอน
ก็ใช้ดนตรี นำทางครับผม ครับ
อ่ะเรือแต่ละลำมีโอกาสจะมาปะทะมาเจอกันแล้วแม่ในน่านน้ำอะไรอย่างเงี้ย
สู้กันเลย
อันนี้ไม่ได้ spoil นะครับ แต่ว่ามันมาด้วยกันมันต้องเจอกันบ้าง
คือบนท้องทะเลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ถูกต้องครับ บอกเลยว่ายิงกันสนั่น แน่นอน
ยิงปืนเหรอ
ยิงอะไร
มีแอบเห็น โชว์ของกันและกันบ้างไหมคะ
เห็นครับ
ไม่แอบ
แต่ว่าพูดไม่ได้
ห้องมันไม่ได้กว้างมาก
โดยมวลรวมมันม่วนจอยขนาดไหน
โอ้โคตรครับผม มีอยู่สองแบบครับวันนี้
สองแบบ
ไม่สนุกมากสนุกเกิน
มี stage collab ไหนที่แฟนๆต้องแบบติด
เออ
จับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
อ่า
การ collab
จริงทุกโชว์เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมี Amazing เกาะมหัศจรรย์อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มันยังไงมันมีความยังไงโชว์พี่ฟอร์ดอ่ะมันเสียวมันเสียว
ยังไง
เออ
ก็บอกเลยจับตาดูพี่ฟอสเลยปีนี้เขามาแน่ ๆ เลย
กดดันแล้วนะ
กดดันแล้ว
รบกวนแฟนแคมถ่ายแท็กมาให้ดูด้วยนะครับ ถ่ายทุกคนเลยนะครับผม
ครับผม
มีใครบอกแฟนๆได้ไหมคะวิธีเตรียมตัวรับความสนุกหลังจากนี้ต้องยืนไหมต้องไม่นั่งเนาะ
ใช่
เต้นได้ก็เต้นนะครับผม เต้นได้ก็เต้นฮะ
แต่จะเต้นสู้พี่ฟอสได้หรือเปล่านี่
โอ้ตายแล้ว
โอ้โหอันนี้คือรับความกดดันสุดๆแล้ว
ขาสั่นแล้วครับผม
ขาเริ่มสั่นยังไม่ขึ้น
ใครที่มาไม่ได้เนาะก็มี part ตั๋ว
ไปนะครับ
live streaming ยังคงมีขายบัตรอยู่
อ๋อ
ครับผมเฮิร์ตไปโลกเลย
ครับผมก็สามารถซื้อบัตร live streaming นะครับ ได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์นะฮะ สมมติถ้าใครยังไม่มาหรือว่ายังไม่มีบัตรนะ สามารถซื้อมาเชียร์พวกเราได้นะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าบัตรวันอาทิตย์ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผมใช่
อ่ะสุดท้ายเจมีไนน์โฟร์ทแล้วกันอยู่ไหนล่ะ
อ่ะเจมีไนน์โฟร์ท
นี่มันจะได้นึงฝากแฟนๆอินเตอร์นิดนึงมาขอบคุณก่อนว่า
ครับ
ขอบคุณเป็นภาษา
ก็ LL ครับ
บัตรขายหมดโซเอารอบแรก
ตบมือสิครับรออะไรเนี่ยครับก็
แฟนๆให้การตอบรับดีขนาดนี้ครับ
ครับขอบคุณแฟนๆ มากครับ รับรองว่าบัตรที่เขาเรียกอะไรนะ เงินที่ทุกคนน่ะเสียไปเนี่ยจะคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพบกับเขาเรียกว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทุกคนเลยครับ ก็จะไม่มีแค่เพียงแค่แบบว่าโชว์คู่เจมีไนน์โฟร์ทฟอร์ซบุ๊คอะไรอย่างเงี้ยจะมีโชว์แบบว่ามา collab กันรวมๆ ซึ่งอยากให้ติดตามอันนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าไฮไลท์ของงานมากๆครับก็จับเขาเรียกว่าอะไรแท่งไฟดีๆ ว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่า
เดี๋ยวจะหลุด
เออเดี๋ยวมันจะหลุดมือ
หลุดมือไง หลุดมือเต้นเต้นมันเกินไง
ใช่ใช่
อ่ะแฟน
สุดท้าย
อินเตอร์
เจมีไนน์ใครอ่ะเจมีไนน์
ไม่ได้ อินเตอร์หน่อย
inter fan นิดนึงค่ะ
International fans, yo man. If you can't come to Impact Arena or if you're abroad, please buy our live streaming tickets at TTM Live for Thai Ticket Major. It is still available until now. And please come see our show because we are very excited to show it to you guys. Thank you.
เย้
อ่ะ insert.